มื้อนี้สาวอิ่งอ้อยก็พามาเล่นหิมะจ้ะ หิมะตก เบิ่งแน่พี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มเลยนี่ หิมะตก พี่น้อง สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน สบายดีบ่ค่ะ ทางนี้ก็สบายดี มาเล่นหิมะคลายเครียดพี่น้อง หิมะตก หิมะตก Är mycket folk? Ja, bra.
Eller två.
Två. ไก่พาเด็กน้อยมาเล่นหิมะ อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะพี่น้อง นี่พามาเล่น หิมะตก หิมะตก เมื่อวานนี่ก็พามาเล่นนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้หิมะตกหลายกว่าเก่า เมื่อวานนี่บ่ค่อย เฮ้อ พุ้นน่ะ หลงทางแล้ว จ้า พี่น้องมา เอ้ย เอาอันนี้มาฝากจ้า มาเด้อพี่น้อง หิมะขาวๆ นี่ หิมะขาวๆ โอ้ ปัดลง หิมะเต็มหมวกอยู่ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง มาค่ะ มีหิมะขาวๆ นี่ ไปทางใดล่ะเนาะ สองคน เงียบกริบ ไปนำหาก่อนจ้ะ พ่อไปทางพุ้น แม่มาทางพี้ เอ้อ ออกมาแล้วพุ้น Går det bra? Går det bra, Robin? Går det bra? Ja, Anton då?
Han gick ditåt.
Varför det? Han vill leka det? Eller vadå?
Kom, Anton.
หิมะตกหลายจ้ามื้อนี้ ตกตั้งแต่มื้อคืนนี่แล้ว Kom då. โอ้ย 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 บ่ย้านตกเนาะ พุ้นน่ะ ไปบ่
Ja.
คือย่างไปทางพุ้นล่ะ หลงทาง
Mamma, min strumpa kommer gå av.
ฮะ
Min strumpa kommer gå.
ไหน De sitter fast. Går bra? Ja. Dra.
Ja, jag orkar inte hålla.
Vill jag hjälpa dig? Så. ไป Kom då. Vill du med åka med då? Ha? Nej, det går inte. Gå ner. Nu åka ner, Robin. Nu, vänta. Så, vända. ไปแล้ว โรบินไปแล้ว Nu, Anton. อ๋อ นี่ อันตอนไปอีกแล้วครับ ไป Ja. Yes. Ja, bra. Ja, gå dit. Gå dit.
Anton, jag ska testa ditt hopp. Jag ska testa allt.
Kan jag testa?
Nej, jag ska ta igen.
Kan inte jag testa? Gå dit då. Kom och testa. ฮะ ไปแล้ว โรบินไปแล้ว แน่แน่ แน่แน่ นี่
Lördag.
Så, นี่
Lördag.
นี่ นี่ Hoppa. Stå ett ben, stå ett ben. โอ้ เก่งจังเลย Duktig ni är.